สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะ วันนี้เวรโดมเราอยู่โดมทั้งวันเลยนะคะ เราก็จะพา เอฟ ซี อัปเดต ทีมช่างนะคะ แล้วเราก็จะไปหาเฮ็ดเวียกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเฝ้าโดมมาทั้งวันแล้วก็ ไม่มีสัญญาณเน็ตนะคะ อ่านคอมเมนต์ดูคอมเมนต์เนาะให้น้องหมิวอ่านให้ฟังว่า เอฟ ซี บอกว่าให้น้องปุ๊ไปสมัครเน็ต รายเดือน นะคะ อันนี้ก็เป็นเน็ตรายเดือนเหมือนกันนะคะ ก็คือว่า เราเติมเงินเข้าไปปุ๊บนะคะ เดือนละสามร้อยมันจะต่ออัตโนมัติครบรอบของมันมันก็จะต่อเลยนะคะ อันนี้ก็คือเน็ตโทรศัพท์ส่วนตัวเนาะ แต่ว่าปกตินะคะ ส่วนมากเราก็ไม่ได้ค่อยไปไหน อยู่ที่บริเวณทุ่งนาเนาะ เราก็จะใช้เป็น Wi-Fi นะคะ ใช้เป็น Wi-Fi เนื่องจากว่า อ่า อินเทอร์เน็ตล่มเนาะ อินเทอร์เน็ตล่มนะคะ ก็ อ่า พายุเข้านะคะ อินเทอร์เน็ตล่ม มันก็เลยทำให้ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ด้วย แล้วก็ อ่า สัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็มันก็ครบรอบเดือนครบรอบ มันเนาะ มันก็เลยทำให้ ช้านะคะ นี่ก็เน็ตเพิ่งมา เดี๋ยวเราก็ออก ไปเลาะ อัปเดตพื้นที่นะคะ นู่นทีมช่างมาถึงที่หน้าโดมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ แล้วก็ฝากชมคลิปอย่างน้อย ห้า นาทีนะคะ เราก็ทีมงานเราทีมงานเฝ้านาเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อัปเดตยามเย็นทีมงาน ช่างนะคะ เดินเนาะ เดินไฟนะคะเดิน นี่ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้ เดี๋ยวก็พาอัปเดต เอฟ ซี ไป ทีละจุดทีละที่นะคะ ฮะ ตาสับปะรดบ่ อ๋อ อันนี้ใช่ไหมที่ว่า เบามืดทำวันนี้ที่เห็น เราก็ไม่ได้มาดูตอนเบามืดทำเนาะ วันนี้เฝ้าโดมทั้งวันนะคะ เฝ้าโดมแล้วก็ วันนี้ก็ เอฟ ซี มานะคะ วันนี้ เอฟ ซี มาเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดด้วยนะคะ เป็นวันหยุดด้วยแล้วก็ เอฟ ซี ก็เลยเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็จากสิงห์บุรีนะคะ เดินทางมากราบไหว้ขอพรองค์ปู่เนาะ เราก็ต้อนรับ เอฟ ซี วันนี้รู้สึกว่าจะมาอยู่ สามสี่ ชุดเนาะยาเนาะ
จ้า
อืม
มันก็มาก็มาหาถามหาลุงป้า
ทวัน
มาจากอุดร
อืม มาถามหาลุงป้าก็เจอลุงป้าชุดหนึ่งเนาะ ก่อน ก่อนเพื่อนจะไปทำธุระเนาะ
นี่งานงานบ่าวมืดบ่อนบ่าวมืดบริษัท
อันนี้งานเบามืดที่ทำให้ทีมงานติดตั้งเนาะ ติดตั้ง ติดตั้งกล้องนะ นะคะ นี่ ติดตั้งกล้อง เพื่อนก็มีทีมผู้หญิงนะคะ เพื่อนก็ทำอะไรอยู่ด้านโน้น ตอนกลางวันก็เอามะละกอกับผักกระเฉดมาให้นะคะ อืม ไปดูในคลิปป้าบอกว่าเพื่อนติดตั้งตั้งเจ็ดวันพุ่นยา
ฮะ
ติดตั้งเจ็ดวันพุ่นใด
เออเพิ่นว่าอยู่บ่บ่แล้วบ่บ่แล้วเพิ่น
บ่แล้วตะติดตั้งตั้งเจ็ดวัน อืม ไม่ได้เสร็จง่ายๆได้ ดูในคลิปป้า เพราะว่า เอฟ ซี เขาก็ว่าป้าไปทำธุระ ว่าป้ากลับมาทันไหม ป้าก็บอกว่าในตามสัญญาว่าตั้งเจ็ดวันก็น่าจะทันอยู่ ส่วนข่อยมาผ่ามากวาดอันนี้ได้เลยนี่ <laughs>
เขายังบ่ได้กวาดเลยมื้อเช้า
นาน ยาชีเปิดเผยแล้วนะคะ
ยังบ่ได้กวาดยังบ่กวาด
ตอนเราเอามะละกอมาให้เพื่อนเพื่อนก็จะติดโน่นบ้านปะบ้านป้าอ้วนนะคะ ก็จะมีไฟด้านหน้าบ้านป้าอ้วนนะคะ แล้วเพื่อนก็จะเดินสายไฟตรงนั้นไปนะคะ อืมโอ้ยแม่ดาก็พุ่น แต่ละคนนะคะ เราก็อัปเดตไปใส่ละลูกชายเจ้าแล้วละหรือนี่
แล้วแล้วมันไปแล้ว มันแล้วแล้วนะมันติดอันนี้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แล้วก็ให้เพิ่นมายกเลย
ก็ให้เขายกเลยมันทำให้เขาเสร็จแล้ว
อืมขย้อนเอารถไปเก็บแล้วเนาะ
ตอนมันเออถ้ามาเฮ็ดมาทายน่ะมันถ้ามันเฮ็ดนะฮะบ่มันบ่มีเน็ตมันก็ลงไม่ได้
เฮาก็อยากอัปเดตแบบใหม่ๆล่าสุดเนาะ ถ้าเฮาถ่ายถ้ามื้อนี้เน็ตบ่มาล่ะเฮาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งมื้ออื่นพู้นบ่
นั่นแหละ
อืม
ก็เลยไม่ได้มาถ่าย
ก็เลยไม่ได้ถ่ายเดี๋ยว เอฟ ซี จะงง
แมน
ขนาดคลิปกินข้าวยังไม่ได้ลงเลยนะ <laughs> ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ลงช้าก็ดูให้ด้วยนะคะ ปะไป
ไป
เบิ่งบ้านป้าอ้วน เดี๋ยวเราก็จะไปดูบ้านป้าอ้วนกันนะคะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเสียมไม่ใส่หนอไปหาไปก่อน
เตรียมพุ่นแล้ว
เราก็
เสียหญ้าออกจาก
เราก็มาพัฒนาหลังบ้านป้าอ้วนนะคะ เนื่องจากว่าหญ้าขึ้นเนาะ จะรอให้ รอให้บะมืดกะเพิ่นกับเวียกหลาย ที่มาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด แต่ถ้าจะให้มันออกสะอาดอีหลีก็ต้อง
ค่ะ
เครื่องตัดหญ้า
กกอก
เครื่องตัดหญ้านะคะ แต่เราก็ จะถางไปก่อนเนาะ จะสิถางได้หรือเปล่า
นี่เราอันนี้ก็เสียหญ้าออกแล้ว
จะสิถางได้บ่
โอ้
นี่นะยาเอง โอ้ยมาพี่ยังวะ มาเอาบ้องพี่ พี่เอก มาพี่เองวะ มาเอาบ้องพี่
ปูปูทักบ่ไอ้มิวเอาอัน
ฮะ
เอารถไฟฟ้ามามาแก้อันขี้ฝุ่น
เออก็เอาอันนี้ออกก่อน
ถ้ามันเอารถมาส่งเขาเฮา ทักบอกว่าเอารถไฟฟ้าย่าชีพมาหน่อยวันนี้ เอามาแล้วก็เฮาก็เอาขี้ฝุ่นเฮาเสียหญ้าเขาก็
ห้าถาง
เอาขี้ฝุ่นมาเทเสิร์ฟบัดนี้
ก่อนเลย
เพราะว่าเราเรายกไม่ไหวแล้วมันอันนี้มันหนักมาก
แล้ว
เราต้องเอาทุนแรง
ช่วยเฮ็ดอะไร
ให้น้องหมิวเอา
มาเห็ดน้ำกันเลยนะ มันจะได้ข้าว
เอามาเสียได้เดี๋ยวนี้สิไปเงานี่ก่อน อันนี้ก็เงานี่นี่ เงาหมักมี่ ขนุนนะพระเนี่ยขนุน สร้างพายูทูบเบอร์
ก็อยากได้บันไดล่ะ
ออกแล้วเนี่ยค่ะเอาหญ้าออกแล้วเราก็เอาจับปุ๋ยมาใส่
สุดยอด
เป็นจังไดปุ๊
เปียกบ่สเมนเด้
แม่นบ่
ในสเมนเขาบอก ตึงตึง นั่นละเลาะแล้วก็ เจ้าสิเอามาปุ๊